ก็ถือว่าวันนี้โอกาสดีมากเลยนะครับ ได้มา บ้านท่าดินแดงนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีนะครับ ซึ่งก็ถือว่ายังเข้มแข็งอยู่วันนี้มายังได้เที่ยวอยู่นะครับ นี่คือแนะนำนะครับ ท่านกำนันเอ้ยขออภัยครับท่านผู้ใหญ่จะแต่งตั้งให้แล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ผู้ใหญ่นะครับ อันนี้คือ the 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 team นะ the team the team
เอ่อ ดีผู้ช่วยผู้ช่วยครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง
ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยนะครับ ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็น หมู่บ้านที่ ชาวต่างชาติมาเที่ยวคนไทยก็มาได้ ส่วนวันนี้ผมก็เป็นคนอีสานนะมาเที่ยว
ครับ
มาเที่ยวทางภาคใต้นะครับ
ได้ยินดีครับยินดีครับ
ยินดีครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนอีสานก็จริงอยู่แต่มาอยู่ภาคใต้นี่จะจะสี่ปีแล้วนะก็จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับทางภาคใต้นี่เยอะเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ที่จะต้อง มาที่นี่กับบ้านท่าดินแดง ผู้ใหญ่มีอะไรแนะนำบ้างครับที่นี่
ครับที่นี่ก็เป็นชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีนะครับเพิ่งมีปีหกหนึ่งแล้วก็เราเราทำท่องเที่ยวมาก่อน
อ๋อ
หลังสึนามิแบบแบบของวัดเมื่อกี้แหละแต่ว่าพอ OTOP มาครั้งนั้นก็ปีหกหนึ่ง
ครับ
OTOP มาก็พัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวเส้นทางท่องเที่ยวก็ปรับใหม่นิดหน่อย เรื่องเรื่องของจุดเช็คอินป้ายอะไรแบบนี้ ก็ได้งบประมาณมาจากจากจากกรมด้วยตรงนั้นอ่า
จากกรมการพัฒนาชุมชนใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับกรมพัฒนาชุมชนด้วย
จากรัฐบาลสมัยนั้นเนาะที่เขาว่าอะไรนะ
ครับ
ไทยช่วยไทย ไทยยั่งยืน อะไรอะไรประมาณไทยยิ้มได้ประมาณนี้นะ
อ่าใช่ครับตรงนั้นแหละครับ
คือจะเป็นภาพใหญ่นะ
ก็เลยก็เลยทำให้ชุมชนสร้างกิจกรรมเพิ่มกิจกรรมเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาอีก แต่นี้ก็มี พัฒนาอีกแบบหนึ่งจะได้มาชุดของทำมัดย้อมมัดย้อมภาชนะมัดย้อมครับ
ทำมัดย้อม ครับ
ตอนนี้ลูกค้าต่างต่างชาติชอบมากเป็นภาชนะจาก เปลือกไม้ทำจากเปลือกไม้ธรรมชาติเปลือกไม้ป่าชายเลนได้สีน้ำตาลเข้ม
เปียกไม้ ธรรมชาติอ๋อ ว่าแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมเสริมอีกกิจกรรมหนึ่งเรื่องของ การทำมัดย้อมเนาะ
ครับ ว่าแล้วเราไปกันเลยครับ ข้างในครับ
ครับ เดินไปฝั่งโน้นเลยเดินฝั่งโน้นเลยใช่ไหม
ฝั่งนู้นเลยนะครับ
ครับ วิ่งเดิน
ให้ดูทีหลังเนาะ
อ่า
อ๋อ ของเรานี่ก็คือมีบริการของการ
เต้นด้วยกางเต็นท์ด้วยครับ
กางเต็นท์ด้วยนะครับ คนที่มากางเต็นท์ส่วนใหญ่ โอ้โห บรรยากาศน่านอนนะครับ
ใช่ดูนะ
โอ้โห
อ่าตั้งวงเล่นไพ่กินเหล้านะ
<laughs> ผมว่าเอาแค่เผาปลากินดีกว่านะ
ปอปาคิดดีกว่านะ
เผาปลากินแบบแบบเผาปลาแบบน้ำเต้าปูปลาอะไรเงี้ย
อ่าระดับปอปา
โอ้แต่ธรรมชาติยังสวยงามอยู่เลยนะ
ไม่เรา ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เป็นเป็นตรงนี้ผักผักเหลียงเป็นผักเหลียงอ่าในนู้นผักเหลียงเยอะมาก
ธรรมชาติ ผัก ผักเหลียง อ๋อผักเหลียงที่อันนี้ก็กินได้นะครับนี่ผักตามธรรมชาติ
นายกมะม่วงหิมพานต์นะใช่กินได้กินได้
ที่เพราะว่าที่เราชอบกินกับอะไรขนมจีนอ่า
อ่าใช่ใช่ขนมจีน
หลายๆอย่างนะครับ
เอง
ถนนนี่ดีมากเลยนะทำเป็นคอนกรีตนะครับนี่
เอาเป็นคอนกรีตครับคอนกรีตนี่ตอนรับประมาณจากของเทศบาลตำบลลำเก่นนะครับทำ
โอ้เขาให้มาเนาะให้ก็ประมาณมาเป็นการท่องเที่ยว
ใช่ใช่ มีตรงนี้มีครบเลยครับมี Wi-Fi ถนนไฟฟ้าน้ำ ประปาสาธารณูปโภคผมว่า
ครบวงจร
ครบครันเลยครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ก็แสดงว่าเข้าตำราที่บอกว่าถ้าการทำชุมชนท่องเที่ยวเนี่ยมันต้องสามอย่างประกอบกัน เขาเรียกว่าอะไรนะร่วมวิถี
ครับอ่า
ร่วมสุข แล้วก็ร่วมสมัยด้วยร่วมสมัยคือมีไฟฟ้ามีอินเทอร์เน็ตอันนี้แหละ
อ่า ร่วมรับผิดชอบด้วย
รับผิดชอบด้วยนะครับ
อ่า
ขยะไม่เห็นเลยเนี่ยผมพยายามจับผิดอยู่นะจะหาขยะสักสักชิ้นยังไม่เจอเลยเนี่ย
อ่า ก็มีมีบ้างครับมีบ้าง
นะฮะ
มีห้องน้ำครับห้องน้ำห้องน้ำลายเป็นเป็นลายทะเลครับ
โอ้ ลานทะเลโอ้มีปลามีปลาด้วย
อ่าสวยไหม รูปใต้ทะเล
โอ้โหมีพายหลวงพายเรือด้วยนะครับ
ใช่ ตรงนี้เป็นเป็นเป็นจุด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 จอดเรือจุดท่าเรือแล้วก็จุดลงเรือคายักด้วย
อ๋อ เขาเรียกว่าจุดรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ
อ่าใช่ใช่ห้องน้ำฝั่งนี้
ห้องน้ำมีฝั่งนี้
อ่าฝั่งนู้นเป็นชูชีพอะไรใช่ไหม
ชูชีพมีอะไรด้วยนะครับโอ้โหอลังการนะ
อ่า บรรยากาศสวยไหม
สวยครับสวยมากครับ
อ่า อันนี้รถที่จอดนี้เป็นรถทัวร์ตกปลานะ
นั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะไปทำท่าตีสนิทกับเขาด้วยนะ
เออเปิดได้จากหอยหอยสักตัวนะ
เออตีสนิทด้วยนะครับได้ไอผมถนัดเล่นกินอยู่แล้ว
ลองชิมหอย เออ อ๋อเรื่องนี้นะ
โอ้โหสวยมากครับ
กางเต็นท์เหรอ อ่าชุดนี้จะมากางเต็นท์กันไหม
โอ้กางเต็นท์กันไหมนะครับโอ้สวยงามมากเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรอะไร
โอ้โหเดี๋ยวมาผู้ใหญ่มาเรามาตีกินดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนไหลได้ไหมเนี่ย
เอาได้ค่ะค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะหนูหนูก็
เอออย่างนี้ดีกว่านี้ดีกว่า
อย่างนี้
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้โห
ได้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 
นี่นี่คือหอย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 อะไรครับ
อันนี้เป็นหอยวงเดือนนะครับหัวหน้า
หอยวงเดือน
นี่หัวหน้าลองดูเห็นไหม
โอ้โห
อ่านี่เนื้ออยู่กันไหน
หอยหอยวงเดือนแล้วครับมีวงเดือน
อ่าวงเดือนนี่เนื้อ
อ่ะมาส่องดูเห็นเห็นเห็นวงเดือนไหมครับ
เนื้อมาเลยนะ
ค่ะพี่
เห็นเห็นวงเดือนไหมโอ้โหนี่วงเดือนสวยมากเลยครับ
บ้านผมเรียกหอยเว้น
หอยหอยแว่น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 นะครับ
หอยเว้นนะหอยเว้น ภาษากลางเรียกหอยวงเดือน
โอ้นี่มาดูใกล้ๆครับนี่เป็นหม้อเลย ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ในทะเลตะกี้ค่ะ
ในทะเลในคลองนะ
ผมเข้าใจว่าไปเอามาจากป่าไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่เอามาจากป่านะ
จับ จับ
ค่ะ
โอ้โห
ไม่ไม่ดังรู้มันเป็นดอน
โอ้โห
ทำเป็นเนื้อเค็ม
โอ้นี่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 ดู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 
เออเนื้ออร่อยนะเนื้อเนื้อคล้ายๆหอยหอยเชลล์ครับ
เฮ้ย ไม่อร่อย เราเรากัดกินได้เลยใช่ไหมหรือว่าต้อง
ไม่ได้ไม่ได้ ให้ป้าก่อนวะนะอนุอนุย่างย่างเลยนุ
ต้องอ้าก่อน โอ้อ้าก่อนอ้าก่อนโอ้โห
ให้ เอ๊ะให้วานาชิมดู
มามามา
ใส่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 น้ำจิ้มยัง
ไม่ต้องสาย เรากินเตรียมตามหลัง
ร้อนร้อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จิ้มไม่
เฮ้ยวานา
โอ้โหฮะ
วิธีกินก็อย่าอย่าอย่ารีบกลืนนะมันขมมากเลย
เดี๋ยวเอามาดูใกล้ๆนี่นี่นี่เอาเมื่อกี้มาหอยหอยอะไรนะหอยเดือนใช่ไหม
เนื้อมันจะนิ่มอ่ะ หอยวงเดือนหอยวงเดือน
หอยวงเดือนวิธีการกินก็
อ่าเออใส่กระเป๋าอ้าปุ๊บ อัดอัดรีบหุบเลย
ด้วยกัน
หวานไหมหวาน รสชาติอร่อยไหมเค็มเค็มมันมันหวานหวานนะ
ขออีกสักกิโลนึงได้ไหม
คล้ายๆกับเจียวนะ
ขอกินอีกสักขอกินอีกสักกิโลนึง อร่อยมากอร่อยมากอร่อย
อร่อยไหม
เยอะๆเลยข้างหลังก็ยังมีเป็นถุงนะคะ
มากครับ โอ้โหไม่เป็นไรฮะ
โอ้นี่อาจารย์หัวหน้า
นะฮะ
ไปเก็บมาตะกี้ค่ะ
นี่มีเป็นสอบเลยนี่
โอ้มีเป็นสอบเลย
โอ
เฮ้ยเราเรากินข้าวเย็นที่นี่กันดีไหมน้องไง
้
<laughs> เนี่ย
ฝากของที่นี่นะ
บักเรานี่เลยไม่เป็นไรนี่นี่ไม่ต้องห่วงพกตังมาเยอะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาเชิญค่ะ
<laughs> พกตังมาเยอะครับ
นี่ถ้าอย่างนับจิ้มกันนะ
โอ้โห
ดีกูด
ผู้ใหญ่เอาเอา
ไม่ไม่เลยผมผมประจำแล้ว
ประจำแล้วใช่ไหม
เอาเลย ครับ
อือหือ
ปล่อยไม่ใหญ่ เอานะ
โอ้โห
เฮ้ยต้องโชว์อย่างนี้ก่อนเออรสชาติเป็นดีเว้ยเออรีบเลยเอาไหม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 
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนึงเมื่อกี้ test ไม่ผ่าน test test
ตะกี้เมื่อกี้เป็นตะกี้เทคมันไม่ผ่าน
test ไม่ผ่าน take ใหม่ take ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เท่งหอยแครงหนึ่ง
ตรงนี้มัน
โอเค
ตัว
จะมันมัน
เอาผู้ใหญ่พูดไงนะ
อ่ารสชาติอร่อยไหมครับหัวหน้าลองดูตะกี้กินไปสองแล้วเอาแล้วท่านหนึ่งเอา
อ๋อ โอ้ เออ อ่านนานๆได้ไหม
ค้างไว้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 เออยังไงบ้าง อีกอันหนึ่งเอาจริงๆนะ
อุอร่อยมากเลยครับ
อ่าเห็นไหม
ตั้งแต่ผมกินหอยมาตั้งแต่เล็กจนโตจนจนขนาดเนี้ย วันนี้กินหอยอร่อยที่สุดเลยครับเอออันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเหนียวเมื่อกี้
หอยแครงค่ะหอยแครง
หอยแครงหอยแครง
อันนี้มันจะเหนียวนิดนะนะหัวนะ
โอ้
หัวหน้าคะอันนี้ยังร้อนอยู่นะหัวหน้าร้อน
ยังร้อนอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันจะเหนียวนะอย่าอย่าอย่ารีบกลืน
ร้อนร้อนมากนะคะเนี่ยร้อนมาก
โอ้โห
อย่างร้อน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 
อ่าต้องเป่ากันนะครับ
โอเค
ดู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 ที่ตะแกรงดีครับโอ้โห
อันนี้ได้ที่แล้วค่ะ
โอ้โห นี่ ผมว่าความสุขแบบนี้มันหาไม่ได้นะเนี่ย
ใช่
มีตังก็ซื้อไม่ได้นะ
ซื้อไม่ได้
ค่ะ
มันต้องมิตรภาพเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ
นะ โอ้โห
ร้อนไหมร้อนยังยังร้อนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่ารีบเคี้ยวนะ เคี้ยวแล้วก็เคี้ยวหนุบๆอย่ารีบกลืนแล้วก็รสชาติความมันความหวานความอร่อยมันจะอยู่ในนี้หมดเลยแล้วก็อย่าอย่ารีบกลืน
อ๋อเหรอ จะรีบเกินใช่ไหม
ครับร้อนอย่าร้อนนะเคี้ยวหนุบๆนะ
อืม
เดี๋ยวมันจะออกรสชาติมาเลยจะรสจะเอารสชาติจะอร่อยกว่าหอยที่ซื้อตามตลาดอีกนะ
อืม
มันไม่ครบครบหมดเลย
อืม
นะ นี่พูดจริงนะ
อืม
เออ
โอ้โห
นี่ค่ะหัวหน้า
พอก่อนพอก่อนฮะ
เอาหอยหอย
อร่อยนะคะ
เรื่องหอยยกให้หัวหน้า
อืมอืม อืม
เอาเลยไหม
อร่อยใช่ไหมคะ
อ่าเห็นไหม
อ่าเชิญค่ะเชิญ
นี่
อืม
จะนัดผมจะนัดทีมพช
อืมอืม
ท้ายเมืองเลยกับพชเมืองมาหาหอยแล้วก็ย่างกินที่นี่ ไปกับ ทีมพชมาวันนั้นก็ชุดนั้นฝนตกเลย
ชุด ฝนตก
ทีมเขาเลย
แต่ชุดนี้โชคดีครับ
ของไอ้ของอะไรวันนั้นทีมของของเมืองนั้นมากับวนาพันเอ้ยวนา วนาวัน
อำเภอเมืองแต่แต่ชุดนี้โชคดีสุดครับ
อ่าเมืองเออวนาวัน ตัวนี้ฮะได้กินนะ
ได้กินได้กินสดเลย
ได้นะเขาเรียกว่าชม
ชมชิมช็อป
ชิม ช็อปซื้อด้วยใช่ไหม
ซื้อชมชิมช็อป
อ่าช็อป
แจก
แจก
<laughs> อ่ะผู้ใหญ่พาไปไหนต่อเนี่ย
ไปลงเรือคายักอย่างนี้ไหม
เอาไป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 ลงเรือคายัก
อ่าไป
โอ้โหโอ้นี่ไงดูชื่ออ่านครับนี่คือแหล่งเรียนรู้ท่องเที่ยววิถีเกษตรกลุ่มท่องเที่ยวอนุรักษ์บ้านท่าดินแดงโอ้โห
มาทะเลแดง
สุดยอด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 เลย
ครบครบเลย อันนั้น
โอ้โห โอ้โหสุดยอดสุดยอดมากปิงปิง
เอาชูชีพไหมเอาใส่ชูชีพไหม
ผมว่ายน้ำเป็น
อ๋อ แต่ว่าสวยดีกว่าพอไปมันจะสวยมันจะสวย
เออเผื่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 อโอเค
เออมันมันมันไม่มันพอออกออกอากาศไปมันจะสวยใช่ไหม
โอ้ลืมไปลืมไปเราเป็นคนเราสื่อเราสื่อ
เออ ใช่ใช่ใช่
ลืมลืมลืมตัวลืมตัวลืมตัวโทษทีโทษที
เออเอาได้เลยเลือกได้เลยมานะ
อือหือ
ตัวนี้
มาตัวนี้นะ
อ่า
อ่ะไปละ พร้อมพร้อมพร้อม
แล้ว ได้ลงกี่เอ้ยหัวหน้าลง
ไม่ไม่ลงลงลงแค่สองคนพออันนี้เป็นตากล้องอยู่บนบกครับ
อ๋อ อ๋อมันบอกนะ
เราเราเก็บเราเราวนอยู่แถวนี้นะวนอยู่แถวนี้แหละ
ไม่ผมวนไปวนไปดูหอยพาไปพาหัวหน้าไปดูหอยด้วย
วน อ๋อเลยมันต้องต้องมีคนขออีกคนนึง พายตาพายตากล้องตามไปหน่อย
ทบทบ
ขออีกลำหนึ่งขอขออีกลำหนึ่ง
วางวางไหม ไปไปช่องเราไปไป คัดเอาก่อนไหม
เออเนี่ยเราเราไปคำเนี้ย
วางก่อนไหม
อ่า จะอ่าปิดก่อนก็ได้ อ่า ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ท่าเรือชุมชนบ้านท่าดินแดงนะครับวันนี้เรา โอกาสดีมากจะมีท่านผู้ใหญ่และทีมนะครับจะพาเราล่องเรือ ไปชมทิวน้ำแห่งนี้นะครับ จะบอกเลยว่าช่วงนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีเลยนะครับ
อ่า บรรยากาศตรงนี้สวย
โอกาสอย่างนี้ท่านผู้ใหญ่ว่าหายากมาก
ใช่
และ ถ้าวันไหนคนมาทันแต่ฝนตกแต่วันนี้อากาศดีมากเลยครับ
ทบ
เรามองไปครับเราจะเห็นเรือประมงต่างๆจอดไว้อยู่
เก็บ ดี
เป็นท่าเรือที่เรียกได้ว่า สวยงามมากๆเลยนะครับเอาละตอนนี้
หัวหน้านั่งนี่เลยครับ
เราจะลงกับผู้ใหญ่ส่วนกี้ไปทางนู้นนะถ่ายถ่ายลำ
อ่า
โอเค
เดี๋ยวไปเอาเอาหน้าลังหันหน้าไปนู้นอ่า
ผมต้องหันหน้าไปทางนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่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 
อ่าโอเคตรงนี้เราลงเรือแล้วนะครับ
เออลงเรือแล้ว
โอ๊บโอ้โห
โอเค
นิ่มเลย
นั่นนะโอ้ยโอ้ย
พลอยนะข้างไหน
คันนู้น
อ่าโอเค เอาละครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเย่
เย้หัวหน้าเอ้ยผู้ใหญ่
เย่
โอเค
โอ้แมปเต็มแล้ว
เต็มแล้วเอา
เมมเต็ม <laughs> โอเค
ตรงนี้หัวหน้าตรงนี้เป็นขุมเหมืองนะ
เป็นขุมเหมืองใช่ไหม
ขุมเหมืองแร่เก่าครับเหมืองแร่ดีบุก
ไอ้ตรงเนี้ยคือลึกๆมากเลยใช่ไหมครับ
ลึกมาก ประมาณสิบกว่าเมตร
สิบกว่าเมตรก็คือเป็นเป็นที่ขุดหลุมเรือเก่าใช่ไหม
อ่าได้ได้
เดี๋ยวเรารอกล้องด้วยนะครับรอกล้องด้วยครับโอเค
อ่า
ตรงนี้ผู้ใหญ่บอกว่าเป็นขุมน้ำที่เกิดจากการเอ่ออะไร
การทำเหมืองแร่ครับ
ทำเหมืองแร่มาก่อนนะครับโอ้โหแต่อากาศดีมากเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห โอ้ เวลาขณะนี้ ห้าโมงเย็นใกล้จะหกโมงเย็นครับแต่อากาศก็ยังสดใส
ครับ อ่าสวย
สวยงามนะครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน
แล้วก็ฝั่งนี้จะใกล้กับชายหาดเขานายักษ์เขานายักษ์นะครับเป็นชายหาดของ
เขาไฮยักษ์ใช่ไหม
เขานายักษ์
เขานายักษ์
เป็นชายหาดของอุทยานที่สวยมากๆน้ำใสและก็ชายหาดยาว
สวยมากๆโอ้
สวยใครไปแล้วก็ชมว่าสวยมากๆเลย
สวยมาก โอเคได้เลยได้เลยได้เลยนะครับ มองไปข้างหน้าครับมองไปข้างหน้าเราจะเห็นพระอาทิตย์กำลังจะ ตกตกป่าหรือหรือมาตกน้ำหรือตกดินฮะมันหลายตกนะฮะ
ตกน้ำตกน้ำ
ตกน้ำด้วยตกป่าด้วยนั่นคือเรือที่ท่านผู้ใหญ่บอกว่าเป็นเรือที่เขามาตกปลากำลังกลับมานะครับ ต้องตะโกนถามไหมครับว่าได้เยอะไหม
น่ากลัวจะล่อคอ
แล้วโลกโลกพอนะครับ
ได้ไหม อ่าสายหน้าเรียบร้อย
สายหน้าคือบ่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ฮะ เดี๋ยว โอ้เหรอ
ไม่กินเลยนะ
เดี๋ยว
เหยื่อปลอมไม่กินนะ
เหยื่อปลอมไม่กิน
เขาไปจิกเหยื่อปลอม
โอ้เหรอต้องต้องเอาเหยื่อจริงๆกินนะครับเดี๋ยวนี้ปลามันเริ่มฉลาดขึ้นนะครับ
ใช่
ปลาเริ่มฉลาดเหยื่อปลอมไม่กินต้องกินเหยื่อจริงๆนะครับ
ตรงฝั่งซ้ายมือนี่หัวหน้าจะเป็นที่จอดเรือประมงเอาเรือขึ้นซ่อมอะไรแบบนี้แบบนั้นเนี่ยซ้ายซ้ายมือนะเรือเยอะใช่ไหม
อ๋อ อันนี้เรือเยอะ
อ่าใช่
เขาเอาเรือมาจอดเทียบไว้
มาจอดท่าเรือด้วยแล้วก็เอาเรือขึ้นซ่อมด้วยข้างบนจะมีสองสามลำ
เอาเรือขึ้นซ่อมด้วยอ๋อนี่เป็นลงซ่อมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้เรือมีหลายคันนะนี่เกินสิบคันแน่เลยเรือเล็กเรือน้อยเรือใหญ่เต็มไปหมดเลย โอ้โห
ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่พายเรืออยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้โห
อยู่ไหน เราไปเร็ว
อันนี้เรามาดูหอยกันนะครับมาดูหอยกัน
เออเดี๋ยวก็โทรกันเดี๋ยวก็โทรกัน
โอ้โห
เออโอเค อ่าตรงนี้เป็นกระชัง
ว้า กระชัง
กระชังเลี้ยงปลาตอนนี้มีปลาเก๋าปลากระพงแดง
ไปเผาปลากระพงแดงนะครับ
ครับตรงนี้กระชังตรงนี้เราตั้งชื่อว่ากระชัง แบบผมเป็นคนเลี้ยง
เป็นคนเลี้ยงใช่ไหม
คนเลี้ยงปลา
กระชังเลี้ยงปลาของของผู้ใหญ่นะครับ
ใช่บางดีนบางดีนเลี้ยงปลาแต่ปลาไม่ได้เลี้ยงบางดีนเลยเพราะไม่ได้ขาย
โอ้ เดี๋ยวนะอันนี้ถ้าให้ผมเดาคือหอย
อันนี้นี่เป็นลูกหอยนางรมครับ
หอยนางรมครับ
เขาเพาะเขาเพาะเลี้ยงไว้
เขาเพาะเลี้ยงไว้อันนี้คือ
อันนี้ของนี่ระวังบาดนะมันคมมาก
โอ้โหหอยนางรมครับ
เออ หอยนางรม
เป็นเปียกอยู่ระวังบาดมือนะครับ
อ่ามันบาดมันคมมากแล้วก็พวงพวงที่สีดำนี่เป็นจะเป็นหอยแมลงภู่หัวหน้าลองชักดู
บาดมือได้นะครับ
อ่าดึงมันก็ดึงขึ้นมาเลย
โอ้โอ้โห
หนักมาก
เดี๋ยวนะหาเรื่องหน่อยโอ้โห
อ่า หอยแมลงภู่ไหม
เป็นพวงเลยครับเป็นพวงเลยครับ
ตัวโตมาก
โอ้โหหนักจริงๆครับ
หนักจริงๆครับ
ยกได้แค่นี้เองหนักจริงๆครับ
เอา เดี๋ยวไปเข้าในป่าแล้ววนออกมานี้เดี๋ยวจะมืด
เอาเอาเข้าไปในป่าครับ
ไปไปคลองที่สองเลยซบ ปล่อยไปได้ไหม
อ่ะ ดูดูส่องคนนั้นเด็กหลงมาหนึ่งคนนะฮะ
เออ เด็ก
โอ้โหเฮ้ย
เด็กดื้อ
ไม่ใช่เด็กไม่ใช่คนไทยดูแล้วหน้าตาออกไปทาง ไม่แต่หนูเป็นเป็นเป็นกัมพูชาไหมหรือว่าพม่า หรือว่าญี่ปุ่น <laughs> สุดท้าย <laughs> โอ้โห เออเยอะเกินเหมือนแล้วกันกัมพูชานะครับ
อันนี้เป็นระบบนิเวศของป่าชายเลนแล้วนะ
ป่านี้เป็นชาวเลนนะครับ
จะมีพวกพันไม้หลากหลากหลายมีต้น
เดี๋ยว
สมุงสมเม็ดขาวเดี๋ยวได้เข้าไปในจะเห็นจะเห็นความสวยงามของมัน
ไอไอตรง โอ้เหรอ ที่ที่มันที่ที่ที่มันเกาะอยู่คือเกาะดินหรือว่าเกาะน้ำฮะเนี่ย
ข้างในสวยมาก ดินดินครับดินครับ
มีมีดินบ้างใช่ไหมมีดินมีดินอยู่
ใช่มีดินมีดิน
โอ้โหความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์มาก ดังนั้นใครสนใจอยากจะมาล่องล่องเรือแบบนี้นะครับ
ครับ
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมหรือว่าเฉพาะกลางวัน <laughs>
อ่าไม่ยี่สิบสี่ครับประมาณเปิดเปิดทั้งวันครับทั้งวัน
เปิดทั้งวันนะครับ
ปิดประมาณห้าโมงแล้ว
มาประมาณห้าโมง ถ้าสนใจจะมาเนี่ย จะต้องโทรมาก่อนล่วงหน้าไหมครับ
โทรมาล่วงหน้าก็ได้ครับโทรล่วงหน้า
มีมีเบอร์ไหมครับ
มีเบอร์ก็ศูนย์แปดสี่ สี่สี่สาม สามห้าสามเก้ากับบางหลุนนะครับ
อ่าบางหลวงเนี่ย
แล้วก็ของผมก็ศูนย์แปดหก สองเจ็ดสาม ศูนย์แปดสองสามบางดีน
อ๋อมีอาหารด้วย
อ๋อถ้ามาเป็นกลุ่มเป็นคณะก็สามารถสั่งอาหารได้ทานได้ครับเป็นอาหารทะเล
โอ้เป็นกรุ๊ปทัวร์ได้เลยนะครับ
ซีฟู้ดใช่แล้วก็ที่นี่เรา
โอ้โห
รับเป็นกิจกรรมศึกษาดูงานอะไรศูนย์เรียนรู้ด้วยครับ
ศึกษาดูงานได้ด้วยโอ้
รับได้ครั้งรับเป็นร้อยคนนะครับ
สารพัดเลย รับได้เป็นร้อยคนนะครับ
ครับใช่
รถบัสมีที่จอดเห็นละ
มีที่จอดเยอะแยะ
อือแล้วถ้า
บัสสองชั้นนี่หกคันสบายเลย
หกคันสบาย ถ้าใครไม่อยากกลับเมื่อกี้เห็นเขาแอบกางเต็นท์อยู่
อ่า
ได้เหมือนกันนะ
มีกางเต็นท์นอนได้ด้วย
นอนได้ด้วย โอ้ น่าสนใจมากท่าดินแดงนะครับ เป็นเป็นหมู่บ้านที่หลายคนพังงาเองอาจจะไม่รู้จักได้ยินแต่ชื่อ แต่คิดว่าคงไม่มีอะไรมั้ง
ใช่
โอ้แค่ผมเห็น
เอ อ
แค่เห็นโรงผักนี่ก็ตะลึงตึงๆแล้ว <laughs> โอ้โห อันนี้เราก็จะเข้าไปในในใน
อ่านี่ในคลองนะครับในคลองเป็นป่าโกงกางช่วงนี้น้ำขึ้นครับ
ในคลองในคลอง ป่ากงกลาง
อ่าน้ำขึ้นก็เป็นป่าโกงกาง
เพื่อเราจะได้ชมธรรมชาติกันนะครับ
อ่า สัมผัสบรรยากาศของป่าชายเลน
โอ้ธรรมชาติชายเลนนะครับ สุดยอดมากสุดยอดมาก
สวย
สวยจริงๆ
อ่านี่เราเข้าคลองแล้วครับเข้าคลองแล้ว
โอ้โหเรากำลังเข้าสู่อีกมิติหนึ่งนะครับ
อ่า
โอ้โห
ตะกี้กว้าง
กว้างมาก
อันนี้เริ่มแคบลงแล้ว
โอ้มันมีทางแคบลงไปอีกฮะ
ใช่
โอ้โห
แต่นี้ถ้าเราโชคดีอาจจะได้เจอหู หูหลามบ้าง
งูหลามมั่งใช่ไหมแต่ผมผมขอโชคร้ายดีกว่านะไม่เจอ <laughs> ขอโชคร้ายไม่เจอนะครับ
ครับ ไม่เอาไม่ไม่เอาโชคดีนะ อ่าเห็นไหมระบบนิเวศป่าชายเลนเห็นไหม
โอ้โห
ดูรากโกงกลางระบบนิเวศป่าบกไม่เหมือนกันนะนี่ดูดูสวย
โอ้โห เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้จับนะนี่
อ่านั่นปลาปลา
อู้มีปลาด้วยมีปลาด้วย
ครับ
เราอาจจะเคยล่องเรือกลางทะเลใหญ่ๆแต่เราไม่เคยลอดเรือตามซอกแบบนี้มันได้บรรยากาศที่แบบโอ้โหชินมาก
อ่า อ่านี่ซอกของป่าชายเลน ดูความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะ
เข้าธรรมชาติมากเลยนะครับจะเห็นได้ว่าจะเป็นร่องน้ำเข้าไปน้ำนี่เป็นน้ำเค็มนะครับ
น้ำเค็มครับน้ำเค็ม
น้ำเค็ม
ชิมได้ครับถ้าไม่เชื่อ
โอ้
เออ
เอ่อผู้ใหญ่มาเติมเกลือมากี่กิโลฮะ <laughs> ไม่ได้เติม <laughs> ผู้ใหญ่เอาเกลือมาเทมากี่กิโลฮะเค็มจี๊ดเลย
เสือเกลือเลย
โอ้
นี่ในคลองนี้ทางซ้ายก็เข้าได้ครับเห็นไหม
ทางซ้ายซ้ายขวาเข้าได้หมดเลยนะครับ
อ่าเข้าได้แต่ว่าในคลองเข้าไปนู้นจะเป็นไกลไป
โอ้โห
วันนี้เรามีระยะเวลาสั้นๆ
ระยะทางบรรยากาศเราพอพอสังเขปพอสังเขปนะครับพอสังเขปพอ
นะ ไปดูได้สัมผัสบรรยากาศ ของป่าชายเลน
ให้คุยเขารู้เรื่องนะครับ
ใช่
โอ้โห
อันนี้ต้นโกงกลางครับที่เอาเปลือกไปทำสีย้อมผ้าครับอ่าโกงกลางเนี้ย
อ๋อ ก็คือต้นเหล่านี้ใช่ไหมที่เราทำสีย้อมผ้า
อ่าเอาเปลือกมันครับเอาเปลือกมันใช่
ป่ากงกลางนะครับ
ป่าโกงกลางครับระบบนิเวศ
โอ้นี่คือตรงกลางเปียก สีไม้ธรรมชาตินะครับ แล้วเส้นทางนี้ใครเป็นคนสำรวจหรือว่า
เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางธรรมชาติอยู่แล้วครับ
ธรรมชาติอยู่แล้ว
อ่าเราก็เลยสำรวจเส้นทางนี้
สำรวจเส้นทางออกมาไม่มีไม่มีการตัดแต่งนั่นธรรมชาติเดิมๆล้วนๆเลย
ใช่ ไม่มีครับไม่มีครับ ของเดิมล้วนๆ
โอ้โหก็ถือว่าธรรมชาติให้มาจริงๆเลยนะครับนี่
ใช่ทำ
โอ้
ธรรมชาติสรรสร้างมาทุกอย่าง
ธรรมชาติสรรสร้างให้มา
ครับใช่
แสงแดดกำลังลำไรลำลี่นะ
ดูข้างนอกเห็นไหมสีสวยมากนะ
สีสวยมากสีทองผ่องอำไพนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเราจะให้คันนั้นนำหน้าเราบ้างนะครับเราจะตามนะครับตาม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 
อ่า
โอ้โห
อะไร
ด้านบนคืออะไรครับด้านบน ผึ้งมีผึ้งด้วย
ไหนนะ เราดังบนข้างหน้าข้างหน้า นี่ตรงนี้ก็มีเล็กนี่นี่นี่
มีเล็กผึ้งน้อยผึ้งใหญ่
พึ่งพึ่งใหญ่แต่ข้างหน้าฝั่งนู้นจะใหญ่กว่านี้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้าดูฮะ
โอ้ โอ้โห อืม
นั่นนะ
โอ้โห
โซบเห็นหลังนี้ไหมรถนี้ โซบหลังนี้เห็นไหม
อือหือ
ดูข้างหน้าหัวหน้านู้น
นะฮะ
ซ้ายมือ ซ้ายมือสองนาฬิกา
ซ้ายมือสองนาฬิกาตีสอง
เห็นไหมข้างบน
ตีสองโอเคยิงตู้ม
เห็นไหม เห็นไหม
<laughs> เห็นละโอ้โห
รังใหญ่มากนะ
รังใหญ่รังใหญ่อันนี้ผึ้งตามธรรมชาตินะครับ
เป็นผึ้งธรรมชาติครับผึ้งใหญ่
อู้เนี่ยมันมันใหญ่จริงๆนะเนี่ย
ครับ
แล้วผมว่ามันอยู่แบบนี้คงไม่มีใครมาทำลายมันแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่ยังขึ้นสูง
เอาไว้ดูเล่น
ไม่พอจากพักมันก็ออกไปก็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 ทยอยขึ้นเขาอีก
จะลอยขึ้นเขาอีก
ขึ้นเขาลงห้วย
พวกเขาลงอ๋อมันเป็นอพยพ
หัวหน้าลองดูตรงนี้เห็นไหมเป็นอุโมงค์กลางข้างหน้าจะมีแสงปลายอุโมงค์นะ
โอ้ อลังการมาก
ตรงนี้เป็นไฮไลท์จุดจุดถ่ายรูปเหมือนกัน
ไฮไฮไลท์โอ้นี่นี่คืออุโมงค์มาก
ใช่
ครับโอ้โหนี่กำลังเราจะเข้าสู่อุโมงค์นะครับก่อนที่จะออกสู่ท้องทะเล
อุโมงค์ป่าไออุโมงค์ป่าชายเลน
โอ้โหอุโมงค์สวยมากเลยครับ
สวย
เป็นอุโมงค์จริงครับเพราะว่ากิ่งไม้สองฝั่งเนี่ยมันมา
อ่าเกี่ยวมาจากคุมมาแล้วก็
มาประสานกันพอดีเลย
และข้างนอกจะมีแสงปลายอุโมงค์นะนะ
สายไปอุโมงค์เขาเรียกว่าอุโมงค์อะไรนะปลายแสงที่อุโมงค์
อ่าเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เรารอดแล้ววะนะ
เออใช่คำนี้แหละ
เรารอดแล้ว
รอรอดแล้ว
เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์
โอ้โห แต่แต่ดูรากไม้สิครับโอ้โหสวยมากเลยนะ
ใช่ใช่นะ
โอ้โหสวยมาก
ธรรมชาติป่าบกกับป่าทะเลไม่เหมือนกัน
มามาไม่ไม่เหมือนกัน
ป่าตรงนี้ครับหัวหน้าแต่ก่อนประมาณปี ประมาณปีสองห้าสองห้าหนึ่งศูนย์
ผมยังไม่เกิดเลย
ถึงสองห้าสามสามสองห้า สามศูนย์ประมาณนั้นจะมีเขาทำเตาตัดไม้โครงการทำเตาถ่าน
อ๋อประมาณนั้นเกิด
ก็ได้สัมปทานตัดเตาถ่านไม้ใหญ่ๆโดนตัด
อ๋อ ตอนนี้การเดินทางของเราก็สู่เป้าหมายที่สำคัญแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าต้นนี้เป็นต้นอะไรครับ
ต้นต้นฝาดดอกแดงครับ
ต้นฝัดดอกแดงครับดูรากมันสิครับโอ้โหอลังการงานสร้างมากเลยนะครับก็ถือว่าวันนี้เรามาท่องเที่ยวแบบสมบูรณ์มากๆเลยกับที่นี่นะครับกับบ้านท่าดินแดงถ้ามี
สวยมาก OTOP เราได้ถีบ้านท่าดินแดง
ถ้ามีโอกาสก็มาได้เลยนะครับบ๊ายบาย